หันมาถามคุณคุณอาร์ตดีกว่านะคะ
ครับ
เขามีการให้ทางด้านเขาเรียกอะไรผู้แทนต่างประเทศเข้าไปดูเหตุการณ์ฝั่งเขาเรียกไปก่อนเลยไปเดินดูก่อน
ครับ
ฝั่งเราเพิ่งจะวันนี้ล่ะค่ะ
ครับ
มีความรู้สึกยังไงคะถ้าฝั่งเราไปดูทีหลังเสียเปรียบไหมแล้วเราจะเห็นอะไรที่เป็นความจริงไหมว่าอ๋อที่ไปดูฝั่งกโน้นมาสองสามวันโกหกอะไรอย่างเงี้ยคุณอาร์ตเล่าหน่อยสิ
ครับ ก็ผมว่านี่เป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับที่เราจะได้ให้ต่างชาติได้มาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ ค่ะ
ผมมีคลิปในวันนี้ผมเอามาเปิดให้เห็นว่า
ค่ะ
คลิปของสถานการณ์ในพื้นที่ปราสาทตาควายเนี่ยไม่ใช่คลิปของเหตุการณ์นะครับแต่เป็นคลิปของพื้นที่ภูมิศาสตร์ของปราสาทตาควายว่าว่าเป็นอย่างไรจุดเนี้ยที่ผมบอกว่ามันเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่ทำให้เราสามารถที่จะแพ้ชนะในยุทธการในครั้งนี้ได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ปราสาทตาควายถ้าดูในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
แนวตัวปราสาทเนี่ยจะตั้งอยู่ตกลางป่าแต่ว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยจะอยู่ติดกับแนวต้นไม้ใกล้กับป่าใกล้กับตัวปราสาท ถัดออกมาเป็นของไทยเราตั้งแนวออกมาซึ่งจะเห็นนะครับว่าเนี่ย
ค่ะ
เดินเข้าไปนี่คือฝั่งไทย
นี่ฝั่งไทยที่เราเดินไปเนี่ยปราสาทอยู่ตรงนั้น
และจะเห็นตัวปราสาทนะครับ นี่คือแนวการ วางกำลังของทั้งสองฝั่งคือกัมพูชาอยู่แนวต้นไม้ถัดไปจากตัวปราสาทของเรา
ข้างหลังโน้น
ข้างหลังโน้นครับซึ่งของเราอยู่ฝั่งมาทางนี้
ปราสาทอยู่ในพื้นที่เรา
ครับซึ่งจะบอกว่าทุกทุกแนวนั่นคือพื้นที่ราบ
พื้นที่ราบ
แต่ทางกัมพูชาได้มีการวางกำลังอยู่ตลอดแนวกับของเรากับฝั่งของไทยวางกำลังของของทางกัมพูชาเราจะเห็นได้ว่าตรงอยู่นี้มันคือพื้นที่ปกติที่ไม่มีไม่มีเหตุการณ์
ค่ะ
แต่พอ แต่พอเกิดเหตุแล้วอีกอีกคลิปหนึ่งจะเป็นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
ค่ะค่ะ
เขาไปเที่ยว
ค่ะ
ไปให้เห็นว่าเนี่ยครับเห็นว่าประชาชนในพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะลงพื้นที่ไปได้ทุกพื้นที่บริเวณตามแนวปราสาทตาควาย
อันนี้คือก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ประมาณ
ประชาชนไปได้หมดเลย
ได้หมดเดินได้หมด
ค่ะ
เราจะบ่งบอกว่าภาพเนี้ย มันจะกลายเป็นภาพหลักฐานบ่งชี้ว่าถ้าหลังจากนี้คณะทูตหรือว่าผู้ช่วยทูตทหารลงพื้นที่ขอความจริงใจในการเจรจากับกัมพูชาเนี่ยวันที่ สี่ถึงเจ็ด เราจริงใจกับเขาขอความจริงใจจากเขาเปิดให้มีผู้แทนของแต่ละประเทศลงไปพื้นที่ปราสาทตาควายดูว่าณเวลานี้มีการวางทุ่นระเบิดอยู่ตามแนวชายแดนจริงหรือไม่โดยเฉพาะตัวปราสาทตาควาย
มีไหม
ซึ่งจากการปฏิบัติการในวันที่ ยี่สิบแปด
ค่ะ
ของไทย หน่วยทหารที่ดูแลพื้นที่ที่ตาควายเนี่ย
ค่ะ
ในการเปิดยุทธการเข้าไปเพื่อที่จะยึดคืนพื้นที่ทั้งแนวเนินสามห้าศูนย์แล้วก็ตัวปราสาทเนี่ย
ค่ะ
มีการบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดจริง
อ้าวแล้วทุ่นระเบิดมาได้ไงประชาชนไปเดินเดินอยู่ไม่เห็นเป็นอะไรล่ะ
นั่นก็คือบ่งบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการวางทุ่นระเบิด
อ๋อเข้ามาวางที่หลังเหรอคะ
ซึ่งบ่งบอกว่าหลังจากนี้ถ้าเราตรวจพบว่าระเบิดชนิดนี้
อ๋อ
PMN สองเป็นการใช้ในการวางตามแนวชายแดนจริงโดยเฉพาะตัวปราสาทรวมถึงตลอดแนวในการปะทะของไทยและกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
มันจะบ่งบอกได้ว่าเขากำลังทำผิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างแท้จริงนี่คือหลักฐานที่ทำให้เราสามารถที่จะบอกกับชาวโลกได้ว่าเรามีความชอบธรรมมากขนาดไหนในการปฏิบัติการในการป้องกันอธิปไตยของไทยในเวลานี้ซึ่งเราจะใช้โอกาสนี้ในการเชิญทูตหรือต่างชาติลงไปสังเกตการณ์และขอความร่วมมือกับกัมพูชาเปิดความจริงใจกับเราควรว่าเป็นของคุณเราเป็นของเราแต่การที่คุณทำแบบนี้มันผิดอนุสัญญาต่างประเทศ
ค่ะ
และมันเป็นบ่งบอกได้ว่าทุ่นระเบิดชนิดนี้เป็นชนิดเดียวกันกับที่ วางตามแนวชายแดนไทยก่อนที่เรามีการเหยียบกับระเบิดหรือไม่ มันจะบ่งบอกได้ว่าเป็นอาวุธชนิดเดียวกัน วางหลังจากเหตุการณ์ วางหลัง วางหลังจากการที่มีการกู้แล้ว
เข้าใจเลยค่ะ
มันบ่งบอกได้ว่านี่คือสิ่งที่คุณกำลังทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศอยู่
อย่างมหันต์
มันจะเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้เราชี้แจงกับชาวโลกได้ว่าประเทศไทยณเวลานี้
ค่ะ
ปฏิบัติภารกิจในการปกป้องประเทศได้เป็นได้อย่างไร
ค่ะ
ซึ่งผมว่าปราสาทตาควายจะเป็นจุดที่เขาเปิดยุทธการที่ปราสาทตาเมืองธมแต่ปราสาทตาควายจะเป็นยุทธการที่เราสามารถปิดฉากสงครามการสู้รบครั้งนี้ได้
เรียนเรียนถามหน่อยสิคะคลิปที่เมื่อกี้นี้คุณอาร์ตให้ประชาชนให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
ครับ
คลิปชุดนี้ทั้งหมดกับความคิดตรงนี้ได้อยู่ในฝั่งของทางภาครัฐของเราหรือยังคะ